บ๊ายบาย
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
แม่เหรอ
บอกมึงเลย ก็นี้เป็นส้มตำเครื่องส้มตำทั่วไปนะครับ ปลาหมึกลวกสุกแล้วก็จะหั่นเป็นคำนะเอาแบบพอดีคำนะไม่ต้องหั่นใหญ่มาก เจลีเรียบเวนครับไม่ต้องห่วงมืออาชีพครับ นี่เครื่องนะใส่พริกกระเทียมลงไปก่อนนะ เหมือนส้มตำแหละ แค่ใส่ปลาหมึกลงไป แล้วก็มีพริกแห้งด้วยนะเพิ่มความเผ็ดร้อน ถ้าพริกสดมันจะไม่ค่อยเผ็ด นะ ถ้าใส่พริกแห้งลงไปด้วยก็จะบวกเข้าไปอีก แล้วก็ ผงชูรส น้ำตาล ต้องตำเครื่องก่อนนะ เราใส่ผงชูรสเนี่ยเพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะเจลีบอกนะ ผงชูรสกับน้ำตาลเพื่อไม่ให้พริกกระเด็นนะครับเพื่อไม่ให้พริกกระเด็นเข้าตา แต่ก็จะผงชูรสกระเด็นเข้าตาแทนนะก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าพริกนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับนี่น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาร้าขวดนะสำเร็จรูปทานง่ายยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะนาว ปรุงได้ที่แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะเดี๋ยวจะใส่เยอะก็ได้แล้วแต่เรา นี่แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับนี่คางปลาหมึก ลวก แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะไม่ต้องตำนะไม่ต้องตำ แล้วก็โรยด้วยผักชีใบเลื่อยต้นหอมนะครับ นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะครับนี่ เราจะทำการ รับประทานแล้วนะครับนี่นะครับ FC นะนี่ มือชิมของเรานะครับ
ขมขมขม
เป็นยังไงครับ โอเค นี่ FC ตัวน้อยนะครับนี่วันนี้มาอยากมาลองชิมฝีมือเจลีเรียเวนะครับ นะ เด็ดครับ หรือเรียกเวนะ ท้าความอร่อยแล้ววันนี้ ทั่ว กาญจนาทั่ววงแหวนเลยว่ะ
เห็นไหม ข้าวหมู อัน ตับไหม
บ๊ายบาย
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
บอกปอบมึงเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ